Ang mo ma mo le le. Ê ngơ ge mơ rang mơ kơmai sing tong rang le ne ni chu chiat ge ni. Alai glang ge kha ge tru ta ne ni tong glang ge mơ i wok mơ i khong tong. Đang ge ni mơ bên hang miao, bên hang miao a, an ri na nau mok. A kơ lôi tong na nau ôi kơ a. Alai a tơ ni mơ kơ khe ni pe ge ta tak e tong ta bia te pon
ni. Mơ lai เอกลักษณ์ e tu rai mơ nong tong miao nu.
Nong, nong ni de mơ.
Kha ni pi rui mu, ani mơ Nam San lang kan tong.
Ani ye dai to khrưng goi bật ni da ang sam lông to.
Da ang sam lông ani.
Khrưng ge mơ ăn mơ glang na kheng ai, ge kap rak na kheng đô. Ani.
Kha ni pi rui mu, ro lo lai tong ani. Ani mơ ประกวดธิดาโครงการหลวง tong.
Ani mơ da ang ru chin to, da ang e kheng măng the ni au gro we ra mu.
Ani lai lai. Ani na lai lai tong. Kha ni pi rui mu, da ang na Mae Sai tong, Phamit. Ani khrưng Phamit tong. Khrưng ni lai blơng tong. Lai mơ gro he, pi bo lai blơng mơ e beo lak nu. Kha ni pi rui mu, ro Thung Quang Thong. Ani da ang Klang Vok tong ani.
Ani ge ro hơm lem kơmai to. Na da ang e mơ.
Kha ni pi rui mu, ro Son Sa tong. Ro kha ni pi rui mu ro Rim Hum Lem tong.
Ni ro ye to, ro ye to.
ครานี่ เปิ้นไปมู รอปังแดงนอก อันนี้ดารา ang dong, ดารา ang นาน้ำสั้น dong, รูกวาง dong, ดารา ang สามโลง dong, ดารา ang นาลอยลาย dong นอแล แม่ทราย พมิตร dong ตะ นอนพมิตร dong ไปมู ดารา ang ทุ่งกวางทอง dong, อันนี้ดารา ang กลางบอก dong ไปมู ดารา ang หมเลมรอกไม้ dong, ไปมู สวนซา ไปมู รอบรีม หมเลม dong, สุดท้ายนี่มือ ปังแดงนอก dong.
เขาดาอ่างเอนี่ดาอันมา เป็นทางเมียวไปตอนต่อ ครึกกอยบัดเงมืออันระกะเล่าว่าอะไรแน่นายเสเอมูดาอ่างอุโมงค์ปี อะไรเสเอวิมูดาอ่างพอเมียวยังดาอ่างรูกวางไกดาอ่างสามโลงต่อ เกมูดาอ่างลังกันอะไรเกได้จื้อเกพอเมียว อะไรกรองไว้ต่อ ดาอ่างนี่มือใหญ่ตัวเปีย ยังเอนี่ดาอ่างนำเมืองแท้นี่มือเครือตากเงมือดาอ่างกูจิ้นต่อ ยังเกมืออันมือเป็นทางเครือเป็นทางเครือตอนไปในจอย
ไปมูดารา ang dong, dong นี่มาการประกวดแค่โครงการหลวง dong, โครงการหลวงบ่เมืองแท้นี่ dong ไปมือ ลงมาข้างมือเตย ยืน dong อันอีตาเราลอแลนี่อันเลยประกวด เลยก็แข่งอี ไปมือแค่ดารา ang เอ นาเตนาตะ dong แค่เมืองแท้ก็แข่งคือชาติพันธุ์อีห่อ dong ก็แข่งเป็นธิดาโครงการหลวง dong อันนี้ อันมือแบ่งอีกระด้างเอ ไปมืออีกระด้างเอคือเกลี้ย dong.
ต่อเอ เอาเดวินหมอต่อเกจื้อมาใส่เกนี่ตันต่อเอจึกจักเกนี่ บ่เอาเดนหมอ เกปีดอนไว้ตันต่อ เกกระดัวไปหมอเกนี่ต่อเดเครือข่ายวัฒนธรรมดาอ่างเกเนี่ย มาใส่ปีกระดัวเกเกนี่ เสเอนหมอเกอันนี้แก ความคิดเห็นแบบอันนี้ตันต่อ เอาจุกนานี่ใหญ่ต่อ กำลังเราอ่างไงมาเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนวล มะฮุง อยู่หมู่บ้านปางแดงนอกนะคะ ก็รู้สึกดีค่ะ ที่มีกลุ่มมาเกี่ยวกับ รู้สึกดีค่ะที่จัดงานนี้ขึ้นมา แบบชนชาติพันธุ์ปะหล่องเราจะได้มารวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวอยู่ที่ดอยอ่างขางค่ะ แต่ละปีก็จะมีครั้งเดียวนะคะ ก็อยากให้เชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ มาร่วมงานกันที่จัดนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนคนที่อยู่ทางบ้าน คนที่มาก็ขอให้ไปบอกคนทางบ้านนะคะ มาร่วมงานนี้สนุกค่ะ
Ge ju me kưn ka so. Dua hao đư.
Yơh cha krê đang o. Ka chư ô muh wai, wa wai koi, ê muh rang Rukhai khap. Ô ko Rukhai, ô ko Kyok Me. Yơh cha krang ka chư ê bo ê yư rang ê. Noh ê Khiam Sa, noh ê Bio.
Ăn muh rang Rukhai, ăn koi đi Chong Me, ăn koi đi Mương Pran. Ăn ê yơ ê ma ai Kiam Sa. Ê đi mho, pho gu tơ, pho gu. Ăn đi ro mlem prim tơ. Ê đi mho tơ. Mẹ nâu คำถาม
เจ้า สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าจื้อนางสาวปิ่นสุดา นามแก้วนะเจ้า เฮียนอยู่จั๊นมัธยมศึกษาปีตี้ 6 นะเจ้า โรงเรียนฝางชินูปถัมภ์นะเจ้า ความคิดเห็นว่าข้อความแสดงความคิดเห็นต่อเครือข่ายวัฒนธรรมนะเจ้า ก็คือเครือข่ายของเฮานี่คือเฮาทำงานร่วมกันหลายๆ เครือข่าย โดยองค์กร NGO หรือว่าองค์กรต่างๆ ที่เข้ามาร่วมเครือข่าย แล้วก็ช่วยผลักดันการเผยแผ่วัฒนธรรมของชนเผ่านะเจ้า และก็ขอหื้อองค์กรต่างๆ นี่ทำงานร่วมกับเฮาต่อไปนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้า
เคย ตะเคยนะ เซตะเคย ออจื้อไมเจ้า กอยน้ำสัน กอยกรุงไทย รายการกรุงไทย อุเซตองกู ตองกู
อันจื้อไมเจ้าอูตอ อันรายการดือกรุงเทพ ยังกอยดือเมืองแท้ อันมือเราใส่ดอนอีดอกกิจู อันปีอันตากระด้างปี โฮมเลียมืออันจูกอยไม้อะ
เกตุมากอยไม้ก็
เกตุมากอยไม้ โฮมเลียมรีบ
คราวนี้ไปดูหมู่เราสวนซาตอง เราสวนซา สิริมอเบตอง ตองไปมือเบมาความคิดเห็น มันเต็งกระโดดกระพาเบตอง ไปหม้อดือเครือข่ายดารังนี่ ที่แต่เบกรก แต่เบแค่ขอบอกมเน็ต
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวน้ำฝน ละปาน เป็นตัวแทนของหมู่บ้านสวนชาค่ะ ดิฉันคิดว่าการที่มาตั้งเครือข่ายดาราอั้งนะคะ ก็จะช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมของชนเผ่าของเราให้อยู่กับเรานานๆ ให้อยู่ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเราค่ะ ค่ะ
ก็เบ พี่น้องเบกอนว่าเบนอนเวเนาะ เราจื่ออภรณ์เนาะ คือนามสกุลเสียมลาย สำหรับความคิดเห็นเนาะ เกี่ยวกับเครือข่ายดาราอั้งเองาน 5 ธันวา หรือว่าบลอยสนามกะไม้เนาะ ผมคิดว่าอันเป็นบลอยที่ดีเนาะ อันส่งเสริมแต่ร่างเอกอยดอนเตดอนตากเนาะ แต่กระจู แต่มีความสามัคคีเนาะ ทั้งในเรื่องกีฬาเนาะ แต่รู้จักความสามัคคีเนาะ แต่แลร็อกเนาะ เอดารา อ๋อ มาแค่นี้ครับ
รอสาวๆ มาต่อ แต่มาความสามัคคีต้องแต่ละร็อก ดังตีนี่ แปะคุยต้องแต่ปีมือแต่ฮีเอ ทุ่งยาแม่กอดเอ เล่เล่ปีมือ อันนี้รอสาวๆ คราวนี้ไปดูมุกรอ รอกะไม้ต้อง ฮุมเลมรอกะไม้ต้อง อันนี้ อันนี้ไปดูพ่อบายต้อง บายเมืองเต็งกระดวกกระพาบายหม้อโดยเครือข่ายดาราอั้งนี่ บายเปิดตาเบีย ครึ่งตาเบีย การแสดงของกระดังรอนี่บายกระดวกกระพาบายหม้อ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสรวรรณ เป็นตัวแทนของหมู่บ้านห้วยหมากเลี่ยมบ้านใหม่นะครับ รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นตัวแทนของหมู่บ้าน และดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานนี้นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงโสภา ละย้อย มาเป็นตัวแทนของหมู่บ้านห้วยหมากเลี่ยมบ้านใหม่ ค่ะ และในความคิดของหนูนะคะ ก็แบบว่า ญาติห่างกันที่แบบว่าไม่ได้เจอกันมานาน ก็ในวันนี้ก็ได้มาพบปะกันค่ะ และทำให้เราได้อนุรักษ์วัฒนธรรมของเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
คราวนี้มือกายมือต่อให้เคยต่อให้คุยปนตาแบนอีกระด้างรอ โฮมเลมก็ไม่ต่อ มุ ตาเดินแบบตาแน่บยะแน่ การตาครึกไปคุยบลอยมือให้บงแต่มาไปในมือ มาแต่มาหาวกืนๆ แต่มาหาวดอนสนับปีมือดอง นี่ อาเกียบายดอง กระทบหาตาเกีย คราวนี้ คราวนี้ปีวิมุก พึก อันนี้พี่น้องไอ้นา ทุ่งกวางทองดอง ดาราอ่างกลางบอก อันนี้มือสิทธิ์พ่อบายต่อ บายเมืองเต็งกระโดดกระพาบายพ่อ โดยเครือข่ายนี่ บายให้ตาบยะตาแสดงไปในอัตนี้
กันโดเบ เอดาอ่างบ่แม่ดอนเอดา อโล เอ กว่าเราบ้านทุ่งกวางทองเนาะ นอนเคย เอ ฮอยตะละเยอะนี่ นอนนี่สไตล์เครือดาอ่างเดโฮโจจาเงี้ย
กันโดเบดาอ่างดอนเอ โอจื่อว่าเนาะ กวยรอทุ่งกวางทอง ความรู้สึกโอดีเดตาโครงการนี้ โอรู้สึกดี ดีเกตาพัฒนาทุกๆ อย่างในด้านดี เอดาอ่างเกทุกเมืองมาใส่มาเกช่วยเหลือทุกอย่าง โอรู้สึกดีขนาดเจ้า
กะอาวิเมืองไปเมือง แบนนอกเคยไปเมือง โครงการดอนเมียว ดอนเมียวไปเมือง อีจะจอยสนับสนุนไปเมืองเรา กลางดาอ่าง เฮือนบ่มูการกะมาใส่มือให้ตาจอยไปเมืองในการให้คอยเติกไปเมืองในเราก็ไม่ อ๋อ รอทุ่งกวางทองดอง มาหาตาเชียดอง คราวนี้รอแม่สาย มาไปกระทบตาเชีย อันนี้บาย รอแม่สายในเกมมือทำมาลึบเครือข่ายดอง มาลายมือเกมมือร่วมงานโดยเอไซไซ อันนี้โอมือสิทธิ์พ่อบาย บายเมืองเต็งกระโดดกระพาบายพ่อบาย ให้ตาหัดอันนี้ มาได้บายกรอกแค่ดอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหงจันทร์ สายน้อย มาจากหมู่บ้านแม่สายค่ะ ดิฉันก็ดีใจอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ร่วมโครงการนี้ ทำให้เราสามัคคีกัน ได้ช่วยงานกัน ได้เจอคนใหม่ๆ แล้วก็ได้รู้จักคนที่เราไม่รู้จัก ได้เห็นชนเผ่าต่างๆ ที่แต่งกายแตกต่างกัน ดิฉันก็หมดแค่นี้ค่ะ
Đó, bê đon đi, o chư Asam, mù đầu then จากบ้านใหม่แม่สาย Ong nong đã khơi yơ đa ang đon ơi, ซึ่งเวชีปะมอ ชีปะมอ ดำเยอะโตดอะเตย ขอบคุณครับ
Tơ con đi ê ta nó mò đang kheng rò lò mưng khạ rò เจ้าภาพ ê tơ. Tơ về mà pi kơđuak ka pha pai hmo đư เครือข่ายวัฒนธรรมดาระอางในประเทศไทย tơ. Đa mai ta ve ta ni cha teng teng lơ bri bên pia ê koi pati khao lơ.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนพร คำอ่อง มาจากนอแลนะคะ ในความคิดเห็นของหนูก็คือ การแสดงความรักภักดีต่อสถาบันและการสามัคคีกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ แล้วก็การเผยแผ่วัฒนธรรมของเรานะคะ คือการแสดงความตัวตนของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ โอชื่ออาคิน ชื่อจริงโอชื่อวิทยวัฒน์ ลายคำ อยู่กอยบ้านนอแล อ่างขาง ความรู้สึกโอ อีตอคิดยังไงกับเครือข่ายดาระอัง โอตอเครือข่ายดาระอังเป็นอันมู เหมือนกับว่าอันมูจุดแข็งจุดหนึ่ง บงแต่เอนะละรอก เอปอละเยอะ อาศัยตามเยอะนะละเยอะตอนนี้ ตอนนี้โอปอละนับตอนนี้ คือน้ำสันกี่ป่านี่ตา โอจริงๆ โอตุนับอยู่นี่ สตอบอกนี่ ถามดาอัง ใส่โอถามนะแม่เนาะกู อะไร ตอนนี้บอกตุนับว่าอันมูดาอังเนาะ เจ๊ ปีถึงนาเซียมั้ง อะไร โอมอกนี่ดุนพีกี่ต่อ อันมูคือนาอัง คือนาอังบอกน้ำสันเนาะ ครับ
Ăn mơ tao ăn nhăm năm yơ Nam San nó, đa ang Nam San pai mo. Ata ni ta yơ đâu ka khan, a giong thăm đa meng. <laughs> A giong mu đa ang. Ani nó lẹ tong. Khan ni bri mu ko đa ang Sam Lông. Jim đa ang Sam Lông, ani krưng ta pai ni tong. Sita mai klang tây năp, bi mơ kơđuak, tây kơđuak pha mai. Đi mai ta hạt ni pai mo, เครือข่าย pai mo ประสานงาน Không mai có na ta jam ni tong. Ni mai ni khai.
สวัสดีค่ะ เป็นตัวแทนของดาอังน้ำสันค่ะ
ดีใจได้มาร่วมงานกับพี่น้องดาตะอาง แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ
Ăn to, ăn khôi to, <laughs> tơ ni pơn ta ha, đưp loi ta Ang e de gưng the, ong mưng the.
Rô sê, ba vai đong kua. Ôi, năm sa nó. Yơ bai ngơ, ba vai e, nang ko kung thai ư, mơng ye yo nyo na. Khe ye bo nyak ư, ăn bơk ngăng, khe bo đi mai na.
Quảng to, krưng goi bận pai ni. Glang pai ni, glang tu lai pim be ô tha glang ring to đang ru chin. Ô mai ta ăn de gro wi chak to, ăn kơdua ban mo de mơ pi kơdua ka pha de kơ khai.
Rô sê kun ma ba vai đut ko dan bang o. Rô sê kun ma ba vai đut ko dan bang o. Ô ma wai ka bưng năm san jing dan e o. Udi ư bơ̆n e bor ba tơploi ba vai đang e yo hi nyo o, rô sê o.
Lem tong e.
Ăn to pi rô sê ăn ni ô yơ bri ăn ni. Đang tia ka a bo yơ leo năp măng đe ăn to. Ăn pi ăn rô sê to ăn atơ ni man pơn de tah ni bo pơn de tah lŭp deเครือข่าย da Ang ni khe gung the ni dan to. Ăn cho bo ăn pơn de yơ bi nong mu we pi tong ăn ni dan. Khe gung the. Bi nong mu we ni pi e tu mu hu gui ma, u gui ma pi ko ben bi nong mu we ale mu da Ang kan ni bi nong mu we to.
Tha ni, mai.
โรเซ วาไว ชาวตะอางทุกคน ผมยินดีมากครับ ที่ได้มาร่วมงาน แล้วก็ได้รู้จักน้องๆ ทุกๆ คน แล้วก็ญาติพี่น้องด้วยเนาะ ดีใจมากครับ ผมขอบคุณมากครับ ผมจะพูดยังไงก็ ผมจะดีใจแบบดีใจมหาศาลเลยอะครับ ขอบคุณจริงๆ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยอะครับ เนาะ ก็ผมจะพูดไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อะครับ แต่สามารถพูดได้นิดหน่อย แล้วก็สื่อสารกันได้เนาะ ผมรักชาวตะอางที่นี่ทุกคนอะครับ แล้วทุกคนรักผมไหมครับ ผมรักตะอางอะครับ ผมรักตะอางทุกคนครับ ไม่ว่าถ้าเป็นตะอาง ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหน ไม่ว่าจะอยู่จุดไหน ผมเอาเป็นหลักครับ ผมเอาเป็นหลักว่าตะอางนะครับ ถึงเราภาษาเราจะสื่อสารกันไม่ได้ ปัจจุบันนี้เรามีเน็ต แล้วก็ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาไทย เราใช้เส้นทาง หลายทางอ่ะ ศึกษากันได้ ผมชื่อไมลินครับ ชื่อภาษาไทยวันชัย ผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพฯ เขาทำงานอาชีพทั่วไปอะครับ ผมขอบคุณตาออนนะครับ เป็นเจ้าภาพงานที่เรียกผมมาร่วมงาน แล้วก็ได้รู้จักน้องๆ ทุกๆ คน ผมไม่ทราบว่าน้องๆ ทุกๆ คนเนี่ย ดูผมกับเด็กคนนี้สวยไหมครับ ผมดูทุกคนสวย น่ารักครับ น่ารัก แล้วก็จะพูดยังไงเนาะ แต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะ ผมได้เห็นที่ทีวีอ่ะเนาะว่า ชาวตะอาง ชาวตะอางอยู่ที่นอแล อยู่ที่ดอยอ่างขาง ผมไม่เคยอ่ะครับ ตอนเนี้ยอายุผม 27 อันนี้คือครั้งแรกเลยครับ ครั้งแรกที่ได้รู้จักทุกๆ คนเนาะ ครั้งแรก แล้วก็ขอบคุณจริงๆ ครับ ขอบคุณครับ
Rau sai.
เกี่ยวตอนนี้ อันเมื่อกลางเต็ง